ดอกอะไร
ดอกอัญชัน
ชัน
ป้าป้าชมสวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ป้าป้าชมสวนผักเขียวๆพอดีเรากำลังจะมาอัดคลิปไง เห็นป้าป้ามาก็เลยให้ป้าป้า ชมสวนเท่าหน่อย
ไอ้ไอ้นี่มัน ออกดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไปตรงนั้นเอาออกหมด
เออ เอาออกแล้ว มะเขือม่วงยักษ์น้องหนวด มะเขือม่วงยักษ์ เดี๋ยวจะตัดแต่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บลูกนี้เอาไป ทำไอ้นี่ ขยายพันธุ์ต่อ ป้าเดินดีๆนะไม่อยากให้ป้าเดินตรงนั้นเลยลื่น มะตูมแขกมะตูมแขกแตกยอดดี อ้วนอ้วนอ้วนเดินเดินกับป้าหน่อยเดินกับป้าหน่อย อืม มาฆ่ามาฆ่า มาฆ่ามาเดินกับป้าเหรอ อืม ป้าเดินชมสวนเก็บพงเก็บผักกิน
กี่ปีแล้วเนี่ย
เอ่อปีนี้ปีที่เก้าแล้วมั้งมะค่า แปดแปดปีที่เก้าปี แต่ป้าเดินดีๆเด้อ หาเก็บพงเก็บผักไปกินน่ะ โอ้นะ
แป๊บเดียวมันอายุแซงพวกเราละ
อืมเดินดีๆนะป้านะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอเคเราพามาให้ดู อืมเสร็จแล้ว อัดแล้วเดี๋ยวจะอัดแล้ว